สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมารายงานในเรื่องของข่าวที่เกี่ยวกับการเทรดทองนะคะ รวมถึงไอเดียในการเทรดทางเทคนิคนั่นเองนะคะ ราคาทองคำนะคะในตลาดโลกนะคะ เรียกว่าปิดแรงเป็นวันที่ 2 กันเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆ โดยปิดแรงที่ระดับ 1862 เรียกว่าสูงขึ้น 30 US ดอลลาร์ต่อออนกันเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากอะไรนะคะ ก็เนื่องจากนักลงทุนนะคะ เข้าซื้อทองคำในฐานะที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับการสู้รบนะคะ ระหว่างอิสราเอลนะคะ กับกลุ่มฮามาสซึ่งเป็นกลุ่ม ติดอาวุธในปาเลสไตน์นั่นเอง นอกจากนี้นะคะ ยังได้รับแรงหนุนจากการที่นายลอรี่โลแกนนะคะ ประธานธนาคารกลางเฟดสาขาดัลลัสนะคะ ได้กล่าวในที่ประชุมนะคะ ที่จัดโดยสมาคมของเศรษฐกิจธุรกิจแห่งชาติของสหรัฐเมื่อวานนี้ว่านะคะ หากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะคะ ยังคงอยู่ในระดับสูงนะคะ เฟดก็อาจจะมีความจำเป็นน้อยลงนะคะ ในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งนะคะคำพูดนี้ก็นับเป็นปัจจัยบวกต่อทองนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่พวกเราจะต้องติดตามก็คือติดตามสถานการณ์สงครามระหว่างอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสนะคะ ว่าจะขยายวงกว้างจนกระทบกระทั่งนะคะ ในภูมิภาคตะวันออกกลางหรือไม่นะคะ หากสถานการณ์รุนแรงขึ้นก็อาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยพุ่งต่อได้นั่นเอง แล้วก็แนะนำในเรื่องของการจับตาถ้อยแถลงของบรรดาเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางนะคะ ทั้งเฟดแล้วก็ธนาคารกลางยุโรปว่าจะส่งสัญญาณเกี่ยวกับทิศทางของดอกเบี้ยในอนาคตอย่างไรนั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะต้องรายงานเป็นเรื่องปกติมากๆเลยก็คือกองทุน SPDR นะคะ ได้เทขายทองคำไปที่ 4.04 ตัน เรียกว่าค่อนข้างที่จะเยอะกว่าค่าเฉลี่ยทั่วไปที่มีการซื้อขายของกองทุน SPDR นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าสำหรับในมุมมองทางเทคนิคเนี่ยนะคะ ราคามีการทำ high นะคะทำ high ใหม่นะคะทำ low ใหม่นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะดูรูปกราฟด้านล่างเนี่ยนะคะ เราก็จะให้ทิศทางตามเทคนิคไปก่อนนะคะ โดยมุมมองว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้นั่นเอง โดยแนวทางที่เราจะให้ไว้คือเข้า buy ในบริเวณประมาณ 185 1860 นะคะ แล้วก็ตั้ง stop loss 1850 โดยเก็บกำไรที่ 1870 ถึง 1875 นั่นเองนะคะ อันนี้คือไอเดียของเราเพราะว่าลักษณะของเทคนิคเนี่ยทองยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ มุมมองหรือไอเดียเทรดมีโอกาสที่จะผิดได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องมี money management ตั้ง TP ตั้ง stop loss เสมอนะคะ แล้วก็เราไม่ได้มีส่วนชี้นำชักจูงและระดมทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันเอาไว้นะคะ